สวัสดีครับวันนี้วันที่ สิบแปด กรกฎาคม สองห้าหกหก นะครับ วันนี้เราจะมารีวิวตัวกันชน หน้านะครับ อันนี้เป็นโลหะนะครับ จากยี่ห้อ วาย อาร์ นะครับ วาย อาร์ ก็เป็นแบรนด์ของ อาร์ ซี Mart นะครับที่ฮ่องกงนะครับก็คือ YEAH Racing นะครับ .com ก็ อันนี้ มีสีดำนะครับเป็นสีดำแล้วก็ในตัวกันชนเนี่ย ก็ เขาบอกว่ามันใส่สำหรับ เอส ซี เอ็กซ์ สิบสอง ได้ Red Cat ได้ Texas ได้นะครับ TRX-4 นะครับ ก็อันนี้ความยาวเนี่ยความยาวของกันชนนะครับสุดก็คือ สิบเก้า สิบเก้า เซนนะครับแล้วความกว้างก็ประมาณ สองจุดห้า เซนนะครับ แล้วก็รู ตัวเนี้ยเวลาจะยึดติดกับตัว กันชนไอ้ติดกับตัวแชสซีเนี่ยต้องเป็นแชสซีที่มีขายึดที่มันเป็นรูนะครับก็คือเขาจะมีขา ยึดมาให้ด้วยนะครับเป็น กลมๆสองรูนะฮะก็สามารถยึดได้ตัว ระยะห่างระหว่างขายึดเนี่ยก็ประมาณหกสิบเอ็ดมิล เอ้ยหกเอ่อหกสิบเอ็ดมิลก็ประมาณหกเซนนิดๆนะครับ เผื่อว่าใครจะเอาไป ใส่ รถอะไรก็จะได้รู้ว่าประมาณไหนนะครับแล้วมีหลอดไฟด้วยนะครับ มีหลอดไฟให้ด้วยนะครับ นี่ก็คือถือว่าคุ้มค่านะถ้าเกิดว่าแยกมาเป็นอนันต์ก็คือหนึ่งก็คือมีตัว fairlead นะครับมี fairlead แล้วก็มีเขาเรียกนี้เขาเรียกว่า stinger นะครับ stinger ที่เป็นเขาๆเนี่ย ก็ถ้าเกิดว่าใช้เวลาแข่งเนี่ย คะแนน stinger ก็คือตรงเขาๆเนี่ยก็คือหนึ่งคะแนนนะครับ หนึ่งคะแนนแต่ถ้าเกิดเป็น grille guard ก็เหมือนกันก็ได้หนึ่งคะแนนนะฮะกันชนถ้าเป็นโลหะได้สามคะแนนนะครับ ยึดติดกับแชสซีนะครับ นี่ก็ในของของมันก็จะมี fairlead ให้นะครับหนึ่งอันนะครับแล้วก็ตัวหูลากให้อีกสองอันสีแดงนะครับก็ถือว่าคุ้มค่านะมีหลอดไฟให้อีกนะครับ น้ำหนักไม่หนักนะฮะน้ำหนักน้ำหนักเบาๆนะฮะ แล้วก็ ผมว่าก็คุ้มค่านะอันนี้ มีหลอดไฟให้ด้วยแล้วก็มีตัวยึดหลอดไฟก็คือมีตัวที่ล็อกหลอดไฟแล้วก็มีน็อต ตัวเล็กๆนะครับมีน็อตให้อีกหลายตัวเลยนะครับสำหรับยึดก็คือสสมบูรณ์สำหรับการที่จะยึดกันชนติดกับแชสซีได้เลยนะครับ ก็อันนี้ก็ราคา เก้าร้อยเก้าสิบ บาทครับของ YEAH Racing นะครับรหัสของของมันก็คือ TRX-4 ขีดศูนย์เก้าสอง นะครับ กันชนนะครับ โลหะ ก็ขอบคุณนะครับที่มาติดตาม ห้า ช่องทางของเรานะครับของเราก็จะมี Facebook YouTube Instagram เว็บไซต์แล้วก็ Shopee นะครับทั้ง ห้า ช่องทางก็ใช้ชื่อเดียวกันหมดเลยชื่อว่า RC Scale Thailand นะครับแล้วก็ ไลน์ ไอ ดี ผมนะครับ เอช ดี Alien นะครับแล้วก็เบอร์โทรศัพท์ ศูนย์ แปด หนึ่ง ส สี่ เก้า หนึ่ง หนึ่ง เก้า แปด เก้า นะครับ ผมเอครับ สวัสดีครับ